ตัวนี้ครับเป็นลำโพงยี่ห้อ Blaupunkt นะครับ รุ่น Joyful นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทำลำโพงเกี่ยวกับลำโพงรถยนต์มาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงพกพา ในขนาดพอดีมือนะครับ ด้วยกำลังขับที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ในสเปคไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่กล่องนั้นระบุว่าเป็นลำโพง ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ จากสัญลักษณ์ตัวนี้ก็น่าจะบอกว่าประมาณว่าของเยอรมันนะครับ ให้เสียงเป็นไฮไฟ แบตเตอรี่ยาวนาน นะครับ wireless charge ได้ สามารถรองรับการเชื่อมต่อ สอง ตัวได้ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ระดับการกันน้ำนะครับ ตัวกล่องนั้นก็เป็น packaging ดู มีความแข็งแรงดีนะครับ มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ดูกันครับว่าตัวลำโพงข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวกล่องการเปิดคล้ายๆตัว เจ บี แอล Charge ห้า เลยนะครับ ก็เป็นหน้าพลาสติกปิดไว้อย่างนี้นะครับ ในตัวแพคเกจจิ้งนะครับ ก็จะมีใบรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบรับประกันจากบริษัทเตชินนะครับ แล้วก็มีถุงผ้ามาให้เลยนะครับ สามารถที่จะใส่ลำโพงได้เลยนะครับ ก็ดีนะครับ ถุงผ้าสวยดีนะครับ เป็นยี่ห้อ Blaupunkt เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาลำโพง ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ใส่ก็ดูประมาณนี้ครับ ก็สวยดีนะครับ Blaupunkt จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ ด้านหนึ่งแล้วก็ ยู เอส บี ซี ด้านหนึ่งนะครับ ตรงหัวขั้วก็มียี่ห้อเลยนะครับ Blaupunkt นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวงานวัสดุ สายชาร์จก็ถือว่าสวยงามนะครับ วันนี้ก็มี เอ ยู เอ็กซ์ แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับในการที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คู่มือนะครับ แนะนำในการใช้งานนะครับ ก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูง่ายเลยนะครับ คนไทยก็สบายเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวลำโพงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อนะครับ Blaupunkt นะครับ ตะแกรงหน้าเป็นเหล็ก หน้าหลังนะครับ ตัววัสดุก็เป็นเอ่อ จะว่าเนื้อยางก็ไม่เชิงนะครับคล้ายๆพลาสติกกึ่ง เอ บี เอส นะครับ แต่ว่าตะแกรงเป็นหน้าเหล็กแน่นอนนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็น่าจะไม่ใช่ลำโพงนะครับ น่าจะเป็น แค่ passive นะครับ เพราะว่าตัวนี้ในสเปคบอกว่าเป็นลำโพงสามดอกนะครับ แต่ว่าเจ้าที่มองนั้นผมว่าอาจจะเป็นลำโพงแค่ ดอกเดียวก็ได้นะครับ เป็น full range หรืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อาจจะมี passive ช่วยด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีฐานตรงนี้นะครับ มียางนะครับวางรองนะครับ ให้ตัวลำโพงลอยจากพื้นนิดหน่อยนะครับ ตัวลำโพงก็รองรับในเรื่องของการกันน้ำด้วยครับระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ตรงนี้มีตัวปิดนะครับสำหรับในเรื่องของการกันน้ำนะครับ แล้วก็เป็นตัวพอร์ตในการที่จะรองรับในเรื่องของการชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับชาร์จแบตเข้านะครับ ผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับ ตรงนี้เล็กๆก็เป็นช่องที่สามารถที่จะรองรับในเรื่องของการเล่น ที เอฟ card ได้นะครับ ก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธ สามารถใช้ ที เอฟ card เชื่อมได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีรู เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ โดยใช้ตัวลำโพงนี้เป็นตัวกระจายเสียงได้ด้วยนะครับ ตัววัสดุนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ตัวลำโพงไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของปุ่มใช้งานก็เป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่ม power ปุ่ม Bluetooth เพิ่มเสียงเล่นเพลงแล้วก็ลดเสียงนะครับ ตัวปุ่มนั้นก็มีความอาจจะแข็งๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้จุดเด่นนะครับของตัวลำโพงตัวนี้ก็คือเป็นแท่นไวเลสชาร์จได้นะครับกรณีจะสามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับ ต้องเสียบสายไฟ power เท่านั้นนะครับ เพื่อให้จ่ายไฟเข้าไปที่ตัวลำโพงนะครับ โดยที่สามารถที่จะเอามือถือที่รองรับในเรื่องการชาร์จไวเลสนะครับ มาวางชาร์จได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเมื่อกรณีที่เราทำการชาร์จไวเลสนะครับ ตรงนี้จะมีไฟสีขาวตรงนี้ขึ้นมานะครับ ว่าทำการชาร์จไวเลสนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับ เสียงเปิดเครื่อง กดค้างประมาณสามวินาทีเสียงจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการปล่อยสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ ผมลองปิดเครื่องดูนะครับเสียงก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆฟังดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังแนวเสียงเป็นไกด์ไลน์กันดูแล้วกันนะครับ
We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love.
Doesn't wanna Doesn't wanna fall in love. May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel, yeah. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, doesn't wanna fall in love. Oh, yeah. Doesn't wanna fall in love. Mm, yeah, yeah. Doesn't wanna fall in love.
สำหรับแนวเสียงตัวลำโพงรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้เสียงออกแนวโทนกลางชัดนะครับ เสียงกลางไม่ได้ออกมีความอิ่มนวลมากนัก ตัวเสียงแหลมมีความพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แหลมฟุ้งฟิ้งนะครับ ตัวเบสมีความกระด้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นมวลที่นุ่มนวลมากนักนะครับ โดยรวมก็เป็นลำโพงที่พอฟังได้นะครับ มีราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ ค่อนไปทางสูงหน่อยนะครับ กับตัวลำโพงในแบรนด์ราคาขนาดนี้นะครับ ผมว่าด้วยเรทขนาดนี้สามารถที่จะไปซื้อลำโพงตัวที่ราคาย่อมกว่านี้และคุณภาพเสียงดีกว่านี้ได้นะครับ